สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ขนมทองม้วนข่อยเข้าแล้วพ่อใหญ่วินัยก็เลยพาข่อยขี่รถมาเอา เลิกงานมาเขาบ่ทันกินก็ตรงดิ่งเขามาเอาขนมเลยจ้ะมื้อนี้ เขามาเอาอยู่โรงงานเลยมื้อนี้เพิ่นนัดอยู่โรงงาน ใจสิขาดเนาะขนมทองม้วนคือเก่าละพี่น้องข่อยก็รอขนมทองม้วนมาหนึ่งอาทิตย์เนาะ อาทิตย์ที่แล้วข่อยก็ว่าขนมทองม้วนมันสิเข้าเพราะว่าโรงงานข่อยหยุดยาวตั้งสามมื้อเนาะพอได้ขาย เพราะว่าบางคนเพิ่นก็สิสั่งสอง สาม สี่โลเอากลับบ้านต่างจังหวัดนั่นนะแต่ก็ผิดแผนเพราะว่ามันบ่เข้ามันมาเข้าอาทิตย์นี้บาดนี้หลายกว่าเก่าจ้ะพี่น้องบาดนี้พ่อใหญ่วินัยตกลงรับขนมทองม้วนนำเขางวดนี้สามร้อยแปดสิบสี่กิโลว่าซ่านเมื่อยอีกแล้วเมื่อยส่งอีกแล้วแต่ว่ายอดจองขนมของข่อยก็ประมาณร้อยโลแล้ววะพอรับขนมออกจากนี้แล้วข่อยก็สิไปนั่งแพ็คอีกประมาณร้อยกิโลสิส่งมื้ออื่นแม่ค้าส่งขนมข่อยบอกว่ารับงวดนี้น่ะดีแล้วเพราะว่างวดหน้ามันสิเป็นรสอื่นแล้วได้บาดนี้รสมันม่วงสอดไส้ว่าซั่นข่อยก็ทันเคยกินเคยได้ยินอยู่ขนมทองม้วนรสมันม่วงสอดไส้รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของรสกะทิมะพร้าวผู้ใดผ่านรอบนี้สิได้กินรสกะทิมะพร้าวอีกโดนแห้งกว่าเพิ่นสิผลิตอีกมารับเอาอยู่โรงงานเพิ่นก็ขนซอยอยู่จ้ะพี่น้องสามคนสี่คนขนขนมทองม้วนข่อยว่าแม่นขนกระสอบเขาเนาะโยนเอาโยนเอาเว้ย <laughs> ขนขึ้นรถแล้วผูกเสื้อก็เต็มรถอัญญะจ้ะบาดนี้ตอนไปรับเอานำเพิ่นอยู่โรงงานก็มีคนขนซอยอยู่สามคนสี่คนมีหอรถโฟล์คลิฟต์ยกเนาะแต่พอมาฮอดบ้านขนอยู่สองคนเว้ยกล้ามแขนข่อยว่าแม่นนักมวยเนาะส่วนพะโล้ข่อยเอาไว้อยู่หน้ารถเอาลงมาบ่ได้เพราะว่าลักหนีออกจากบ้านแน่นอนเปิดประตูรั้วบ้านมาสิได้มื้อนั้นไปนำได้อยู่สวนหย่อมพุ่นเนาะพะโล้ลักหนีออกจากบ้านข่อยย้านแต่หมาใหญ่กัดนังดอกกับแล่นออกถนนใหญ่ฮะบ่ฮู้จักความอีหยังดอกพะโล้นะขนมาไว้ก็เสียไว้สองขอบข้างตรงกลางเว้นไว้หยังก็สิมีคนถามข่อยได้น่ะตรงกลางข่อยเอาไว้ให้หมาข่อยย่าง <laughs> ตรงกลางข่อยจงไว้ให้พะโล้มันย่างเพราะว่าเวลาข่อยไปเฮ็ดงานมันมักสิเป็นนอนแนมข่อยอยู่หม้องนั่นแหละนอนแนมทางว่าแม่สิเลิกงานจักโมงนั่นนะเป็นตาสิตูนคือหยังนี่ถุงสีม่วงๆนี่จำนวนแปดกิโลพ่อใหญ่วินัยเลาขนแล้วก็ยกสองอยู่แต่ว่าข่อยยกอันเดียวพอถุงม่วงๆนี่แปดกิโลอยู่แต่ว่าเวลาเฮามากรอกถุงละโลนะสิได้อยู่ดอกวางเจ็ดนอกนั้นแตกเบิด <laughs> เห็นบ่พี่น้องพะโล้มักนอนหม้องนั้นน่ะล่ะข่อยรับมาสามร้อยกว่าโลนี่ข่อยหักอันแตกออกไปเลยยี่สิบโลพอขนลงจากรถแล้วข่อยก็สิทำการกรอกบาดนี้เพราะว่าข่อยมีนัดลูกค้ามื้ออื่นร้อยโลมื้อนี้ข่อยเลยแต่งตัวบักอย่างงามเนาะมายกขนมทองม้วนวันนี้แหม่ <laughs> ภารกิจข่อยก็หลายๆได้อพี่น้องกระทงข่อยเอามาเมื่อวานข่อยก็ทันได้เริ่มอยู่กระทงข่อยก็ต้องฟ้าวเฮ็ดได้อพี่น้องเพราะว่าลูกค้าเก่าเพิ่นสั่งไว้อยู่ข่อยสิเฮ็ดบ่ทันขายให้เลาได้น่ะข่อยเลยว่ากระทงข่อยเหลือจากปีที่แล้วประมาณยี่สิบอันนี่ล่ะข่อยก็เลยสิเอามาขายให้แม่ใหญ่อันนึงที่เลาเป็นลูกค้าเก่าข่อยเลาสั่งบัดพอมาค้นเบิ่งแล้วบ่มีเอ้าข่อยไปถิ่มตอนใดวะจักขนถิ่มเบิดตอนใดแต่เสียดายค่ะปีที่แล้วก็เฮ็ดกระทงทรงเจ้าหญิงเนาะเป็นตาฮักคือหยังนี่แต่ว่าต้นทุนมันแพงปีนี้ข่อยเลยบ่เฮ็ดตั้งแต่ค่าตุ๊กตาเจ้าหญิงที่อยู่ในกระทงก็ตัวละสิบห้าบาทล่ะปีนี้ข่อยก็เลยสิเฮ็ดกระทงรูปแบบใหม่ทองม้วนก็สิขายกระทงก็สิเฮ็ดอู้จะแม่นเวียกหลายค่ะก็ยังเหลืออีกเวียกนึงอยู่ในนี่พี่น้องมันสิฮอดกฐินล่ะข่อยบ่ทันได้พับดอกไม้อยู่ดอกไม้เหรียญโปรยทานนั่นนะทุกๆปีข่อยสิเฮ็ดเหรียญโปรยทานไปโปรยอยู่วัดที่ข่อยสิไปเฮ็ดกฐินนี่แหละวัดปู่หกปีนี้ข่อยละบ่ทันได้จักดอกอยู่เวียกข่อยหลายค่ะจักสิเฮ็ดกระทงจักสิก่อขนมทองม้วนแล้วก็จักสิเฮ็ดเหรียญโปรยทานอีกอยู่ขนมทองม้วนนี่ก็จักสิขายเบิดยามใดรับมาหลายค่ะข่อยก็เลยสิแบ่งหน้าที่กับพ่อใหญ่วินัยบาดนี้ให้เลาไปส่งขนมทองม้วนผู้เดียวข่อยบ่ได้ไปนำส่วนข่อยสินั่งเฮ็ดกระทงอยู่บ้านบ่จังซั่นละบ่ทันคักๆทำส่งธุรกิจลัดตัวเป็นซั่นละพี่น้องจริงๆก็บ่มีหยังดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะเดี๋ยวมันก็ทันเอง เลิกงานมาข้อยก็สินั่งเฮ็ดกระทงมื้อละอันสองอันสามอัน มื้อละสิบอัน นี่ล่ะพี่น้องกรอกแล้วก็สิได้ประมาณนี้ จักได้จักถุงบ่บุบ่ได้นับ ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องไปอาบน้ำนอนก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย